อันนี้แขนข้างซ้ายนะคะแอดมินก็ต่อประมาณ หนึ่งแถวสองแถวแล้วสามแถวนะคะ ตรงนี้ใต้รักแร้ตรงนี้เป็นแขนนะคะใช้ทั้งหมดห้าดอกนะคะเดี๋ยวเราเอ่อแขนยาวไปทางนี้นะคะ อันนี้ชิ้นหน้านะคะแล้วก็แอดมินก็ต่อ เป็นแบบนี้มาแล้วอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เอาจุดนี้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใช้สิบเอ็ด อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะเพื่อการเก็บคอนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะทำตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะอันนี้สำหรับชิ้นหลังเดี๋ยวก็จะทำอีกดอกครึ่งดอกนะคะ แล้วตรงนี้ก็อย่างนี้ค่ะเป็นแขนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ได้สองแถวแล้วนะคะต่อไปแถวที่สามตรงนี้นะคะจะทำเหมือนตรงนี้ อย่างนี้ค่ะเหมือนตรงนี้เลยนะคะ เหมือนแถวนี้เลยนะคะพับครึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้แขนขวานะคะอันนี้ตรงข้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะตอนนี้ก็แอดมินก็จะต่อชิ้นบ่านี่นะคะทำเป็นแบบครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แอดมินต่อไปแล้วได้แล้วนะคะข้าง อย่างนี้นะคะแล้วก็อันนี้ชิ้นหน้าแล้วก็จะเอามาประกบกันแบบนี้นะคะ คือตรงนี้ ตรงนี้เราจะมาประกบกันแบบนี้นะคะให้เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทำมาได้แล้วนะคะต่อไปก็แอดมินจะเดินมาจนถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตต่อเอ่อถักไปก่อนนะคะเรื่อยๆก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือทุกครั้งจะเอามุมชนมุมเลยนะคะมันก็จะได้เอ่อลงตัวเลยนะคะมันจะไม่ผิดเพี้ยนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวนะคะแอดมินขอดูนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะนี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวแอดมินขอเดินเดินมาถึงตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้กันเดี๋ยวแอดมินขอ อนุญาต พลิกมาแบบนี้ เดี๋ยวขอเดินก่อนนะคะ มันเป็นการพับครึ่งนะคะสำหรับบ่านะคะ ก็จะทำไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่สองอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าครึ่งหนึ่งจะเป็นแบบไหน นี่ค่ะ ก็จะเป็นการพับมาแบบนี้เห็นนะคะ อย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นการลงตัวเลยนะคะ คือแบบนี้ แบบนี้นะคะ อ่ะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้กับตรงนี้จะต่อกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะ แอดมินก็จับชิ้นงานมาครึ่งหนึ่งของห้าก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จับชิ้นงานมาก็จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอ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 ง ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเราต่อตั้งแต่ครั้งแรกถูกนะคะ ต่อไปเราก็จะต่อได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้นะ แล้วเราก็จะตัดไหมหนึ่ง สอง แล้วก็ทำ F แล้วก็ดึงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพลิก นี่ค่ะ เป็นบ่านะคะ อันนี้บ่าขวานะคะ บ่าซ้ายเราเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปแอดมินก็จะทำมาดอกตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสอนอีกทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราต่อบ่าให้เสร็จก่อน ต่อไปแอดมินก็จะทำครึ่งหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกสองดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ ก็ได้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดสามแถวนะคะ อย่างนี้ค่ะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สามคือพับครึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปแอดมินจะพับครึ่งตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อไปนะคะ แอดมินจะต่อตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อีกครึ่งหนึ่งตรงนี้ดอกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จับงานมาแบบนี้ หมุนมาแบบนี้นะคะ ก็แอดมินก็ถักดอกมาได้แล้ว เดี๋ยวเราจะต่อตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ พับครึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จับชิ้นงานมามุมนี้เลยนะคะ มุมชนมุมหนึ่งสอง หนึ่งสอง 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 นี่ค่ะ หนึ่งสอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ หนึ่ง สอง ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะแอดมินก็จะไม่ต่อนะคะแอดมินก็จะถักมาถึงตรงนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก็บไหมไปพร้อมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราค่อยมาตัดทีหลังนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปตรงนี้เราจะต้องต่อนะคะเราก็ทำครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะมันก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะตรงนี้เราจะมาต่อตรงนี้นะคะ อย่างนี้ให้มันเป็นตรงนี้ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไป ก็เหมือนเดิมนะคะเอามุมกับมุมชนกันเหมือนเดิมนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่งสอง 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 หนึ่ง สอง หนึ่งสอง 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 หนึ่งสองแล้วก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่งสองแล้วก็ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะมันก็จะเป็นช่องแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาทำดอกพิเศษเล็กนะคะ ต่อไปก็แอดมินก็จะเดินมาจนถึงตรงนี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆ พอเดินพอเดินตรงนี้เสร็จแล้วนะคะแอดมินก็จะมาต่อมุมนี้นะคะมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะมันก็จะมีช่องว่างเป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวแอดมินเดินมาตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะไปเรื่อยๆเลยนะคะมันก็จะเป็นมุมชนมุมเหมือนเดิมเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x แล้วต่อไปก็โซ่สองแล้วก็จับชิ้นงานมานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะมุมชนมุมนะคะ ตรงนี้เป็นช่องว่างเราก็ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเรามาเสริมดอกเล็กกันนะคะ เพราะปกติมันก็จะต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่งั้นถ้าไม่เป็นช่องแบบนี้ถ้าไม่เป็นช่อง ช่องแบบนี้ก็แปลว่าเราต่อผิดนะคะอันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ก็เหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็นแบบว่าช่องเอาไว้ทำเป็นแบบว่าดอกเล็กดอกเสริมเล็กนะคะ นี่ค่ะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง จะเป็นแบบนี้หนึ่ง สอง แล้วต่อไปก็มุมเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้แบบนี้หนึ่ง สอง แล้วนอกนั้นเราก็เดินจนถึงจุดเริ่มต้นเลยค่ะ จนถึงตรงนี้เลยนะคะนี่ถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เป็นดอกครึ่งหนึ่งนะคะ เวียนหัวไหมคะ นี่ค่ะก็จะเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้ เดี๋ยวช่องนี้ดอกพิเศษเดี๋ยวเราค่อยมาเติมทีหลังนะคะ ต่อให้เสร็จก่อนก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะอย่างนี้ค่ะช่องนี้เดี๋ยวดอกพิเศษเดี๋ยวต่อไปก็แอดมินก็จะทำดอกตรงนี้ครึ่งหนึ่งเหมือนอย่างนี้นะคะเหมือนตรงนี้นะคะมาต่อตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อไปนะคะแอดมินก็จะต่อดอกนี้นะคะเชื่อมกันนะคะตรงนี้นะคะให้มันได้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะ โอเคก็เหมือนเดิมนะคะ ครึ่งหนึ่งของห้าเราก็ใช้สองเหมือนเดิมนะคะมุมชนมุมเหมือนเดิมนะคะ ก็จับชิ้นงานมา นี่ค่ะ ต่อเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง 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 ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วตรงนี้แอดมินก็จะเดินมาถึงตรงนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็ทำโซ่สอง แล้วก็จับชิ้นงานมานะคะ คือเราจะต่อมุมนี้นะคะ หนึ่ง สอง นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นช่องว่างเหมือนเดิมนะคะ เป็นสี่ สี่มุมแบบนี้นะคะ เอาไว้มาทำดอก ดอกเสริมเล็กนะคะ อ่า พอได้สองแบบนี้แล้ว ต่อไป แอดมินก็ทำโซ่สอง แล้วก็ ต่อ ข้างหลังแบบนี้นะคะ ต่อไป หนึ่ง สอง ก็เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ หนึ่ง สอง พลิกกลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะคะ มุมนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อ่า พอเราต่อมุมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วต่อไปนะคะ แอดมินก็จะต่อมุมนี้กับมุมนี้ชนกันแบบนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน อย่างนี้นะ เดี๋ยวแอดมินเดินมาถึงตรงนี้แล้วก็ต่อตรงนี้นะคะ อืม พันกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สอง แล้วก็จับชิ้นงานมานะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันกับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสี่ช่องเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็แอดมินก็จะเดินมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำดอกเสริมต่อนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเดินมาถึงตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ตรงนี้แอดมินทำ เอ่อ ทำไม่พอห้าอัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ใส่ตรงไหนก็ได้นะคะ แค่อันเดียว เราใส่เองไม่เป็นไร ต่อไปก็ทำ F นะคะ แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งบ่า บ่าซ้ายบ่าขวา แค่แอดมินต้องมาตามเก็บ เอ่อ ที่มันเป็นช่องว่างแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่มันเป็นช่องว่างแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บ เป็นดอกเล็กแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็แอดมินทำได้แล้วนะคะ ข้างหนึ่ง ใส่ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ เอ่อ แอดมินไม่ได้สอนวิธี เอ่อ วิธีเก็บก็คือทำแบบนี้แหละค่ะ เอาให้ครบทุกช่องตรงนี้นะคะ ยกเว้นไอ้ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เราเอานะคะ คือการเก็บคอนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ มองไม่ค่อยชัดเนาะ แล้วต่อไปก็แอดมินก็จะทำดอกเสริมตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เพื่อทำคอหน้านะคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นว่างๆตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลายสี่เหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวตอนนี้แอดมินขอเก็บดอกเล็กแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้แอดมินสอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้นะคะ บ่าซ้ายบ่าขวาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่แค่ดอกช่วงข้างหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บรอบคอนะคะ แล้วก็จะเป็นการ เอ่อ เสร็จสำหรับ เอ่อ คอบ่านะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวเรา เอ่อ ติดตามไปเรื่อยๆเลยนะคะ